สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาร้าน Pet Supply Plus นะคะเป็นร้านเกี่ยวกับอาหารอุปกรณ์ต่างๆนะคะของสัตว์ทุกชนิดนะคะที่อเมริกาค่ะก็มีทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารสุนัขนะคะของสุนัขนะคะแล้วก็พวกของเล่นนะคะเสื้อผ้าสุนัขนะคะของเล่นกระดูกนะคะอาหารการกินของสุนัขทั้งหมดนะคะแล้วก็ยังมีนะคะหลายอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นงูนะคะเขาก็นิยมเลี้ยงกันแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่านกนะคะหรือว่าแมวนะคะมีของเล่นต่างๆนะคะมากมายเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ของ ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนกแก้วนะคะแมวนกนานาชนิดงู ที่สำคัญนะคะดิฉัน อึ้งมากก็คืองูนะคะ ที่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยมีคนเลี้ยงนะคะแต่ที่นี่ถือว่าเขาเลี้ยงเป็นปกตินะคะเขาจะเลี้ยงงูเป็นปกติกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็วันนี้นะคะคนที่รักสัตว์บอกเลยว่าจะชอบร้านนี้มากนะคะหรือว่าอาจจะเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้นะคะเห็นไหมคะอันนี้คือ rabbit นะคะพวกกระต่ายนะคะก็ ส่วนใหญ่ร้านแบบนี้นะคะจะมีอยู่แทบทุกที่ทุกเมืองของอเมริกาเลยนะคะเพราะว่าเขานิยมเลี้ยงสัตว์กันมากเลยนะคะเขาก็จะมีร้านแบบนี้เยอะแยะอันนี้ของปลอมนะคะดิฉันเห็นเหมือนจริงมากนะคะโดนัท <laughs> นึกว่าของจริงอันนี้เป็นกรงเลี้ยงปลานะคะแล้วก็พวกกระดูกต่างๆให้งูเอ่อให้สุนัขนะคะก็มากมายเลยทีเดียวค่ะราคาก็นะคะมีตั้งแต่หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญไปจนถึงราคาสูงๆนะคะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนรักสัตว์นะคะที่อเมริกาเขาค่อนข้างที่จะเป็นประเทศที่รักสัตว์มาก